Mixer Analog งบแค่ 5,000 บาทก็โปรได้ วันนี้เราอยู่กับ Mackie Mix Series ครับ
Music Arms.
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Mixer Analog งบประหยัดนะครับผมจากแบรนด์ Mackie ที่อยู่ในซีรีส์ Mix นั่นเองครับผม 3 ตัวที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับตัวแรกนะครับจะเป็นรุ่น Mix 5 ถัดมานะครับจะเป็น Mix 8 นะครับและตัวพี่ใหญ่สุดจะเป็น Mix 12 FX นะครับแน่นอนว่าจะมี Effect on board มาให้ใช้งานครับเพื่อนๆนะครับที่ยังสงสัยว่าการที่จะเลือกมิกเซอร์สักตัวเนี่ยเราจะต้องเลือกจากอะไรจะต้องดูอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะแนะนำคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องแรกนะครับก็คือในเรื่องของจำนวน Input และ Output นะครับเราจะต้องสำรวจตัวเองก่อน หรือว่าดูในการใช้งานก่อนว่าเราต้องการจะเสียบกีตาร์ไมโครโฟนเบสหรือว่ากลองไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยใช้ทั้งหมดกี่ Input นะครับผมรวมถึง Output ที่เราต้องการจะใช้นะครับว่าเราจะใช้ไปแค่ลำโพง 2 ใบสเตอริโอหลักไหมหรือว่าอยากจะให้มีถึงลำโพง 4 ใบที่สามารถฟังด้านในได้หรือว่าด้านนอกได้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดเรารู้ความต้องการในการใช้งานในเรื่องของ Input และ Output ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเลือกมิกเซอร์ง่ายขึ้นนั่นเองครับถัดมาข้อที่2นะครับในเรื่องของฟีเจอร์ที่จำเป็นในการใช้งานนะครับอย่างเช่น EQ ก็คือการปรับแต่งย่านเสียงนะครับหรือว่าจะเป็นการใช้งาน Effect นะครับไม่ว่าจะเป็น Reverb Delay บางคนเนี่ยเอาไปใช้กับการร้องเพลงนะครับหรือว่าร้องคาราโอเกะก็จำเป็นที่จะต้องมีเอฟเฟกต์ตรงนี้นั่นเองนะครับผมหรือว่าบางคนที่ต้องการจะใช้ฟีเจอร์ USB Recording นะครับที่จะสามารถอัดเสียงผ่านคอมพิวเตอร์ของเราได้นะครับก็สามารถเลือกมิกเซอร์ที่มีฟังก์ชันนั้นมาให้นั่นเองครับถัดมาเรื่องที่3นะครับก็คืองบประมาณนอกจากที่เราจะได้ Input และ Output ที่เราต้องการจะใช้งานแล้วเนี่ยหรือว่าจะเป็นเรื่องของฟีเจอร์ EQ Effect ต่างๆที่เราต้องการนะครับผมเรื่องงบประมาณก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนะครับเราก็จะดูว่างบประมาณของเราเนี่ยไหวที่ตัวไหนนะครับแล้วก็ใน range ราคานี้เนี่ยมีตัวไหนให้เราเลือกบ้างนะครับและเจ้า Mix Series ที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับจะอยู่ในงบประมาณ 5,000 บาทนะครับเป็นงบที่เข้าถึงง่ายแล้วก็จับต้องได้ง่ายมากๆเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาที่จุดเด่นของเจ้า Mix Series กันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับซีรีส์นี้เนี่ยถูกออกแบบมานะครับให้เหมาะกับทั้งผู้เริ่มต้นนะครับไปจนถึงมืออาชีพเลยนะครับและงานที่รองรับนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเสียงระดับเล็กไปจนถึงระดับกลางเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็สามารถจะเอาอยู่แน่นอนครับด้วยในเรื่องของดีไซน์ที่ดูกระทัดรัดนะครับผมแต่ว่ายังได้เสียงในมาตรฐานของทาง Mackie อยู่นั่นเองนะครับแล้วก็บางตัวเนี่ยมี Add-on Effect on board มาให้ใช้งานด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทีละตัวกันดีกว่านะครับ
Music Arms.
โอเคครับผมตัวแรกนะครับเราอยู่กับเจ้า Mackie Mix 5 นะครับเป็นตัวน้องเล็กที่สุดนะครับตัวนี้มากันทั้งหมด 5 Input นะครับผมก็ที่ Input แรกนะครับจะมีการเชื่อมต่อแบบ XLR มาให้นะครับแล้วก็สำหรับ Channel แรกเนี่ยจะมีเป็น Jack Input มาให้ด้วยนะครับตรงนี้จะเป็น Line In นะครับเราสามารถเสียบเป็นหัวแจ็คกีตาร์อะไรอย่างนี้ทั่วไปได้นะครับผม โอเค ถัดมานะครับก็จะเป็น 2 กับ 3 นะครับ เป็น Channel Stereo นะครับผม LR เราสามารถเสียบได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น 4 5 เป็นแบบ Stereo Jack เช่นกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ในส่วนของฟีเจอร์แต่ละ Channel กันบ้างนะครับ ก็แน่นอนว่าจะประกอบไปด้วย Gain Input ขาเข้านะครับผมสำหรับ Channel 1 และสำหรับ Channel 1 เนี่ยมี EQ มาให้ใช้งานนะครับ จะเป็น High กับ Low นะครับผมก็สามารถปรับแต่งย่านเสียงได้ และถัดมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นการ pan ซ้ายกับขวานั่นเอง แล้วก็เจ้า Level ตรงนี้นะครับผมสำหรับ 2 3 Stereo และ 4 5 Stereo ตรงนี้นะครับก็จะเป็น Level เอาไว้สำหรับควบคุม Volume นะครับแล้วก็เป็น Balance LR ตรงนี้สามารถเลือก Balance ได้นะครับ จะเป็นซ้ายขวานะครับ หรือว่าจะให้อยู่ตรงกลางนะครับ เป็น center ของเขา โอเค ถัดมานะครับ ด้านบนตรงนี้จะเป็นเทป ตรงนี้เราสามารถเสียบสัญญาณเสียงจากภายนอกนะครับ เป็นแบบ RCA ได้นะครับผมก็ Input เข้ามาในนี้ แต่ว่าสำหรับ Input นี้นะครับจะไม่มี Volume ปรับแต่งแยกนั่นเอง เราจะต้องปรับ Volume จากภายนอกที่เราเสียบเข้ามาเลยนะครับผม แล้วก็สามารถ Output ไปได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลือกว่าจะให้ไปที่ phone นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Main นั่นเองนะครับผม ถัดมาที่ด้านบนนะครับ Output ที่มีมาให้ก็จะเป็น Main Output LR ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น Phone Output นะครับ เราสามารถเสียบเพื่อมอนิเตอร์เสียงกับหูฟังได้นะครับผมจะใช้เป็นหัวแปลงแจ็คทั่วไปแบบ TRS นะครับ ที่จะเป็นแบบสเตอริโอนั่นเอง แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับผมจะเป็น Main Volume ก็คือความดังทั้งหมดนะครับที่ออกไปจากเจ้ามิกเซอร์ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Volume Phone นั่นเองนะครับ พร้อมไฟนะครับที่จะแสดงมิเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็ไว้เช็คมิเตอร์สัญญาณเบื้องต้นนะครับ ว่ามีสัญญาณที่ออกไปจาก main เนี่ยเท่าไหร่นะครับ เราสามารถมอนิเตอร์ได้คร่าวๆนั่นเองครับ โอเคครับ ในเรื่องของการใช้งานก็ประมาณนี้ในส่วนของ Input Output นะครับ แล้วก็สำหรับการจ่ายไฟเนี่ยเดี๋ยวผมพลิกให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นอะแดปเตอร์ที่เขามีเสริมมาให้ ตรงนี้จะเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับ จะเป็นแบบ 18 โวลต์ 1 แอมป์นั่นเองนะครับผมจะมีอะแดปเตอร์มาให้ภายในกล่องครับ ตัวถัดมานะครับเป็นรุ่น Mix 8 ตัวนี้นะครับขยับขึ้นมาเป็น 8 Input แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ XLR Input เนี่ยเพิ่มมาเป็น 2 ช่องนะครับ สามารถใช้กับไมโครโฟนได้ 2 ตัวแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้มี Phantom Power มาให้ใช้แล้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับ ไมค์คอนเดนเซอร์ได้นั่นเองนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องการใช้ไฟเลี้ยงนะครับผม สามารถต่อจาก XLR นะครับ แล้วก็ส่งไฟให้กับสิ่งที่เราใช้งานได้เลยนะครับผม และสิ่งที่อัปเกรดถัดมานะครับจะเป็นภาค EQ ของเขาตัวนี้เพิ่ม mid ขึ้นมา เราสามารถปรับเสียงได้ละเอียดขึ้นนะครับผมก็จะมีมาให้ทั้งหมด 4 Channel Strip เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Channel Stereo อย่าง 3 4 หรือว่า 5 6 ตรงนี้นั่นเองนะครับ ถัดมาในเรื่องของ Output นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมมาให้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็คือเพื่อนๆสังเกตเห็น knob สีเขียวตรงนี้ไหมครับ ก็คือมี Aux Send มาให้นะครับผมเราสามารถ Output ไปที่มอนิเตอร์ได้แล้วนะครับผมแล้วก็สามารถเลือกส่งไปเลยทีละ Channel ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นเอฟเฟกต์นะครับจากภายนอกเนี่ยเสียบกลับเข้ามาได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีเป็น Aux Return สามารถ Output Effect Return กลับมาเป็น Stereo ได้นะครับผมแล้วก็ใช้ Aux Master ตรงนี้เป็นการควบคุมเสียงเอฟเฟกต์จากภายนอกเข้ามาได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้การใช้งานเนี่ยมันเริ่มมีความโปรขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ถัดมาจาก Aux Return ตรงนี้นะครับ จะเป็น CR out ตรงนี้นะครับ ก็คือ Control Room Output นะครับ เราสามารถใช้กับมอนิเตอร์ด้านนอกได้แล้วนะครับผม ถ้าเกิดใครที่ Main Out เนี่ยไปอยู่ที่วงดนตรีเล่นนะครับ แล้วก็มีห้องที่เอาไว้สำหรับวางมิกเซอร์แยกนะครับ เราสามารถตั้งมอนิเตอร์ตัวเล็กๆ เพื่อไว้มอนิเตอร์เสียงได้ โดยเสียบที่ช่อง CR out ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าการควบคุม master ของเขาเนี่ยจะเป็น master รวมกับ phone นั่นเองนะครับผม ถ้าเพื่อนๆที่ทำการมอนิเตอร์กับหูฟังด้วยเนี่ย แล้วบางทีเผลอไปเพิ่มนะครับผม balance volume ความดังของเจ้า CR output ที่เป็นมอนิเตอร์ลำโพงของเราก็จะถูกเพิ่มด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อจำกัดเล็กๆ ในการใช้งานแล้วกันนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ยก็คล้ายกับเจ้าตัวแรกเลยนะครับ ก็ Input 3 4 แบบ Stereo Jack นะครับผม 5 6 Stereo Jack นะครับ Main Output ก็เป็นแบบ Jack เหมือนกับตัวรุ่น 5 นะครับผม ในส่วนของเทปเนี่ยก็ยังไม่มี Master ที่เอาไว้ควบคุมในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็น Input RCA Stereo นะครับ แล้วก็จะเป็น Output RCA Stereo เช่นกัน ตรงนี้ก็จะเป็น To Phone แล้วก็ To Main เหมือนกับตัวเล็กเลยนะครับผม เป็นตัวเลือกของการส่งสัญญาณไปนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวที่อัปเกรดขึ้นมา1 step มาถึงตัวพี่ใหญ่ของเรานะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Mackie Mix 12 FX นะครับผม แน่นอนว่ามีคำว่า FX อยู่ตัวนี้นะครับเขามี Effect on board มาใช้งานถึง 12 ชนิด Effect เลยนะครับผม เราสามารถเลือก Effect ตามที่เขาให้มาตามรายชื่อนี้ได้เลยนะครับผม โอเค วิธีการเลือกก็สะดวกมากๆนะครับ จะมี knob ที่เอาไว้เลือกตามเลขด้านหน้านะครับของแต่ละชนิด เราสามารถเลือกชื่อเอฟเฟกที่เราต้องการใช้งานได้เลยนะครับผม แล้วก็สามารถส่งไปในแต่ละ Channel ที่เราเสียบได้โดย knob Effect ตรงนี้นะครับผม ก็ควบคุมพร้อมกับ Effect to Main ตรงนี้นะครับ จะเป็น Master ของ Effect ที่เขามีมาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เราส่ง Channel แต่ละอันนะครับไปที่ Effect มากน้อยแค่ไหนสามารถปรับได้ตรง knob Effect นี้เลยนะครับ ถัดมาที่ Input นะครับ ตัวนี้ให้มาทั้งหมด 12 Input ก็ XLR นะครับ จะมีมาให้ทั้งหมด 4 Channel นะครับ แล้วก็จะเป็น Stereo Jack นะครับ จะมีมาให้ทั้งหมด 4 Strip นะครับผม ก็คือ 5 6 7 8 9 10 และ 11 12 นะครับผม ก็ในส่วนของ 4 Channel Stereo นี้นะครับผม เขาจะไม่มีภาคควบคุม EQ มาให้นะครับ ก็จะเป็นการ Balance Level นะครับ แล้วก็จะเป็นการ Balance LR แต่ว่าในส่วนของ Channel ที่เป็น XLR นะครับ จะมีทั้งภาคของ Gain นะครับ แล้วก็ EQ 3 band High Mid แล้วก็ Low นะครับผม รวมถึงมี Low Cut มาให้ใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ จะมีการจ่าย 48 โวลต์นะครับ หรือว่าจะเป็นไฟ Phantom สำหรับไมค์คอนเดนเซอร์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องการไฟเลี้ยงนะครับ ใช้ได้กับ 4 Channel XLR นี้เลยนะครับผม ถัดมาที่ Channel 5 6 ขึ้นไปนะครับผม ก็เขาจะมีเป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับบวก 4 แล้วก็ลบ 10 นะครับ ตรงนี้จะทำงานคล้ายๆกับการ patch สัญญาณ หรือว่าการ boost สัญญาณนะครับ ในกรณีที่สัญญาณ Line Level ของเราเนี่ยมันเบาไปหรือว่าดังไปเราสามารถ patch เพิ่มลดตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคครับแล้วก็ Input Tape นะครับตรงนี้ก็สามารถเปิดเสียงจากภายนอกแบบ RCA Stereo ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นการนำเสียงแบบ Stereo ออกไปบันทึกเสียงภายนอกก็ได้เช่นกันที่ Output ของเขานะครับผมแล้วก็กดตัวเลือกการฟังได้นะครับจะเป็นส่งไปที่ Main ไหมนะครับผมหรือว่าจะเป็น Phone กับ Control Room นะครับตรงนี้ก็สามารถสลับกันฟังในส่วนของเทป Input Output ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ภาค Output กันบ้างดีกว่านะครับเริ่มจาก Main Output เป็นแบบ LR เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Control Room Output ก็เป็น Stereo เหมือนกันเมื่อเราต้องการ mix เสียงในห้องที่อยู่คนละที่กันกับลำโพงที่ฟังหลักนั่นเองนะครับตรงนี้จะใช้ Output ที่เป็น Monitor Control Room นั่นเองนะครับผมถัดมาก็จะเป็น Effect Send นะครับสำหรับตัว Effect Send นะครับจะเป็นแบบ Post Fader นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี Phone Output มาให้ใช้งานเพื่อฟังมอนิเตอร์กับหูฟังของเรานั่นเองนะครับโอเคครับผมมาที่ส่วน Main ของเขาตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีเป็น fader มาให้แล้วนะครับจากที่รุ่น 5 กับรุ่น 8 เนี่ยจะมีเป็นแค่ Knob Level เท่านั้นนะครับตัวนี้จะเป็น fader สำหรับ Main Mix นะครับก็คือเสียงทั้งหมดที่ผ่านออกไปจากเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับการฟัง phone นะครับก็จะมีเป็น Knob Volume แยกตรงนี้เลยนะครับแต่สำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็ยังรวมกับ Level ของ Control Room Output อยู่นะครับผมก็ยังเป็นข้อจำกัดที่ยังมีอยู่สำหรับตัว 12 นะครับและสุดท้ายนะครับจะเป็นมิเตอร์แสดงสถานะตรงนี้นะครับเราสามารถทำการดูมิเตอร์เบื้องต้นได้นั่นเองนะครับผมรวมถึงตรงเอฟเฟกด้วยนะครับก็จะมีบอกว่าสัญญาณเนี่ยเข้าไปสู่ตัว Effect Processor แล้วหรือยังนะครับผมก็สามารถใช้งานได้ครอบคลุมขึ้นแล้วก็สามารถเช็คต่างๆได้ละเอียดขึ้นนั่นเองครับโอเคครับผมรายละเอียดของทั้ง3ตัวก็ประมาณนี้เลยนะครับอย่างตัวแรกเนี่ยการใช้งานก็อาจจะไมค์1ตัวนะครับพร้อมกับการเปิดเพลงไปด้วยงานคาราโอเกะสังสรรค์ในบ้านนี้ก็ได้เลยนะครับผมถัดมาเนี่ยอันนี้จะใช้กับไมค์ได้2ตัวแล้วอาจจะเป็นงานที่มีพิธีกร2คนนะครับหรือว่าจะเป็นการร้องเพลงเล่นกับเพื่อนโดยใช้ไมค์2ตัวพร้อมกันนั่นเองนะครับแล้วก็ Input ที่ให้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกีตาร์โปร่งนะครับคีย์บอร์ดสเตอริโอหรือว่าจะเป็นกลองไฟฟ้าแทนตรงนี้ก็ได้นะครับเราสามารถเลือกใช้งานได้อิสระขึ้นนะครับโอเคมาถึงตัว Mix 12 ตัวนี้เนี่ยแน่นอนว่ามีเอฟเฟกต์มาให้สามารถร้องเพลงคาราโอเกะแบบมีเสียงเอฟเฟกต์เพราะๆได้แล้วนะครับตัวนี้มีมาให้เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็น Reverb Hall Delay รวมถึงพวก Chorus Flanger เนี่ยก็มีมาให้นะครับผมก็แน่นอนไมค์4ตัวนะครับสำหรับ XLR หรือว่าจะใช้กับอุปกรณ์อื่นๆที่ใช้การเชื่อมต่อแบบ XLR ได้นะครับโอเคการใช้งานก็จะอิสระมากขึ้นนะครับเพราะว่า Input เนี่ยครอบคลุมถึง 12 Input ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะครับที่ผ่านจากเจ้า Mackie Mix Series กันดีกว่านะครับโดยผมจะ test ตั้งแต่การเปิดเพลงนะครับแล้วก็การร้องเพลงเดี่ยวนะครับรวมถึงการเล่นกีตาร์ร้องเพลงไปด้วยว่าเขาเนี่ยจะตอบสนองกับเสียงยังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยครับ
Music Arms.
ล่องเรือมา รัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หา หญิงรักจริงหนึ่งนา
So you can keep me inside the pocket on your ripped jeans, holding me close into the ice. Mean you will ever be alone before me come home.
เรา รอนานแล้วใจแน่แน่วดำดื่ม
อยากนำเข้าแรงใจจากเธอ ว่างจักหน่อยบ่นา ช่วยโทรหาแน่เด้อบ่าวที่เคยแลกเบอร์อยากให้เธอเบิ่งแยงหูว่าบุญบ่พอ แต่ยามท้อยามแหงรวบรวมความเข้มแข็งโทรขอแรงเบิ่งใจ
Music Arms.
โอเคครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ฟังเสียงที่ผ่านเจ้า Mix Series กันไปนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆอีกทีแล้วกันนะครับ ก็สำหรับตัวรุ่น Mix 5 นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ภายในบ้านได้นะครับ งานเล็กๆ ฝึกร้องเพลง เปิดเพลงไปด้วยได้นะครับ แล้วก็สำหรับมือกลองนะครับ ผมมองว่าเจ้าตัว Mix 8 กับ Mix 5 เนี่ย มือกลองที่กำลังหา Sub Mix นะครับ เอาไว้เวลาเล่นโชว์เนี่ย ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผม ก็เราสามารถ Input เป็นมอนิเตอร์มานะครับ แล้วก็ Input Metronome ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น Input Backing Track แยก แล้วเราก็balance เอง แล้วก็ฟังจากช่อง phone ตรงนี้ได้ ผมรู้สึกว่า 2 ตัวนี้เนี่ยเหมาะเลยนะครับผม โอเค การใช้งานที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยสำหรับตัว Mix 8 นะครับ ก็อาจจะเป็นการร้องคาราโอเกะที่ร้องพร้อมกัน 2 คนนะครับ หรือว่าจะเป็นงานใด ๆ ก็ตามที่มีพิธีกร 2 คนนะครับ เพราะว่าเขามีเป็นช่องเสียบไมค์เพิ่มมาให้ แล้วก็มี aux มาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับตัว Mix 8 นะครับ สามารถส่งมอนิเตอร์ที่เป็น aux ไปได้นะครับ รวมถึงการเล่นกับเอฟเฟกต์ภายนอกนะครับผม ก็เขามีทั้ง aux send แล้วก็เป็น aux return แบบสตูดิโอตัวนี้เนี่ยจะเริ่มเล่นสนุกได้มากขึ้นแล้วสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเล่นเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมสามารถใช้ได้เลยนะครับกับตัว Mix 8 ถัดมาที่ตัวพี่ใหญ่นะครับเขามีเอฟเฟกต์ on board มาให้ก็สำหรับคนที่ต้องการลูกเล่นที่เยอะขึ้นนะครับผมงานที่ต้องการเสียงเอฟเฟกต์ delay เสียง reverb เพิ่มความมิติหรือว่าสีสันให้กับเสียงของเรานะครับผมหรือว่าเครื่องดนตรีที่เยอะขึ้นมากขึ้น อย่างเช่น ร้านอาหารหรือว่า ร้านอะไรก็ตามที่ต้องการเครื่องดนตรีเล็กๆนะครับผมก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับผมคิดว่าสามารถรองรับได้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไมค์ร้องหลักนะครับไมค์คอรัสนะครับ Input Bass Input กลองหรือว่าเป็นคีย์บอร์ดสเตอริโอเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทั้งวงดนตรีวงเล็กๆวงหนึ่งเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภาพรวมแล้วก็เสียงนะครับที่เราได้นำมาให้เพื่อนๆฟังกันนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถเข้ามาดูตัวจริงนะครับมาลองปรับมาลองฟังเสียงด้วยตนเองนะครับได้ที่ Music Arm ทุกสาขาเลยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Music Arm ด้วยนะครับวันนี้ผมและ Mackie Mix Series Mixer งบประมาณ 5,000 บาทนะครับที่ทำให้เราได้เสียงแบบโปรคุณภาพของ Mackie ได้นะครับผมก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
MusicArms.